เห็นว่าน้องน่ารักนะคะเบนก็เลยอุ้มอะไรเงี้ยค่ะเบนก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยนะตอนนั้นนะคะ อย่าใช้คำว่าทรมานดีกว่าเพราะว่าคือเรารู้รู้เท่าไม่ถึงการนะคะเบนก็เป็นคนที่แบบรักสัตว์คนหนึ่งเหมือนกันเบนไม่มีทางที่จะแบบว่าถ้าเบนรู้จริงๆเบนก็คงไม่จับต้องขอโทษจริงๆกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต่อไปเนี่ยเบนจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ค่ะ คือตัวเบนเองค่ะก็วันนั้นก็คือไปทำงานเนาะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าเบนก็ไม่ทราบจริงๆว่าตัวอายุขัยของน้องเนี่ยจะน้อยลงแบบนั้นแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนจับ มาให้เราให้เราถือด้วยความที่น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองแค่ตรงนั้นอย่างเดียวเราก็ไม่ได้มองประเด็นอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือเบนคิดว่าไอ้เรื่องทรมานสัตว์เนี่ยอย่าไปมุ่งประเด็นถึงตรงนั้นเลยดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือในสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันก็คือเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่เขามาดูแลอยู่แล้วแล้วซึ่งเบนก็ไม่รู้ว่าเอ่อมันจะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะก็เลยคิดว่าอย่าอย่าใช้คำว่าทรมานดีกว่าเพราะว่าคือเรารู้รู้เท่าไม่ถึงการนะคะคือเราเห็นว่ามันน่ารักอ่ะก็เหมือนกับเราเห็นหมาตัวหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันน่ารักเราอยากจะจับเราอยากจะอุ้มแต่เราไม่รู้ว่าเออมันจะเป็นประเด็นหรือว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวแบบใหญ่โตขนาดนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รุนแรงอยู่มีการแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบนก็อยากจะให้ทุกคนมองเป็นอีกมุมนึงด้วยนะคะมองเป็นอีกด้านนึงว่าถ้าเราไม่รู้เราก็ถือว่าเราก็ไม่ผิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเบนไม่รู้เรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นปลาที่น่ารักเราจับได้เราก็จับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็คิดว่าโอเคมันมันเป็นสิ่งที่ เอ่อไม่ไม่เห็นมีอะไรที่แบบเป็นอันตรายหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะในในความรู้สึกของเบนตอนนั้นนะคะณตอนนั้นแต่พอเราเอ่อมาอ่านข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อเราถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แล้วก็เราก็ไปหาเซิร์ชหาข้อมูลต่างๆอ๋อมันเป็นสิ่งที่เขาพูดจริงๆซึ่งเราก็อยากจะขอโทษจริงๆว่าเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะแล้วก็ อาจจะมีอะไรต่อไปเนี่ยคงจะดูมากขึ้นว่าอันนี้เราจับได้ไหมอันนี้เราจับไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราคงจะดูให้ให้มันไตร่ตรองมากขึ้นมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบนก็พูดไปหมดแล้วเนาะยังไงก็ฝากขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะในการที่เบนแบบไม่รู้เท่าไม่ถึงการในในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยังไงก็ ยังไงก็ขอโทษจริงๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ